ครับกาสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับพร้อมทีมงานสอกินเกียงครับพี่น้องพุ่นละ
เอาคุณบ่
ครับทั้งบ่าวบอยบ่าวหนึ่งทั้งแม่นิดครับมื้อนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ พุ่นมาพร้อมกันครับพี่น้องนี่นี่นะมาหิมเซ่คือเก่านี่ครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งว่าสิได้ขับมันหัวใหญ่ให้อีพลอยแม่เฮาเบิ่งบ่ปาดบ่าวผู้นี้ต้องคือสนุกเสียงดังเลยมาครับไปไปลุ้นนั่นกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ โอนครับอีแม่มาครับพอดีเกียรมาว่าท่าน เกียรเป็นเอาเบิดก่อนตัวนี้ โอ้ย ขับซ้ายบุกครับอีเมียลุยเป็นลุย เยี่ยมเป็นเยี่ยมครับได้หลายก็มูเมื่อใดก็ดีบ่ลูกแก้เขีย <laughs> มาครับพี่น้องบ้าครับตามไปเบิ่งน้ำเบา มาหมองเก่าคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
นี่ละเขาเอิ้นสะพานพญานิดมึงจักบ่บาดนี่ คนมึงสวนเราพุ่น
นี่บ่ครับ
บ่ลูกเคยมันบ่จัก
อุ้ยครับ
เลยบอกมันมาจากไปเบิ่ง
<laughs> ครับ ครับพี่น้องเพิ่นแลนเบาสู่ฟังมื้อนี้ เดี๋ยวบ่เห็นอาจสิเดี๋ยวบ่เห็นดอก ครับแต่ว่ามื้อนี้โอ้ยครับลมบ่อยๆครับ มาหมองเก่าครับหมองเก่า เฮ็ดหยังบ่าวหนึ่ง แล้วล่ะล่ะ
แม่ก็มาเป็นน้ำคนหมูมา แม่ขีดคนสวยครับ
สวัสดีจ้า
มาหอดครับ
ครับ ทีมงานซอกินเกียงไปหมองไหนก็บ่เหลือครับพี่น้อง เบิดเอเสียบ
เดี๋ยวแม่กิดมาแล้วครับ มาทันพอดีพี่น้องน้ำคนกันมา
บ่ต้องคิดหยังดอกเด้อแต่หิมเซ่ก็ยังเล่นจนมุนเบิดไอ้เนี่ย เขาเจ้ายันได้เอาผักกาดอีหยังมา <laughs> อันนั้นไว้อยู่บ่จัก
พันหลักสะพานเศร้า
จะมาใส่เด้อเสียงเห็นข้างหลัง
วายมาอุก
บอกบอกผู้บอกผู้คนยังข้างหลังสิดอก
โอ้ยผมมันยางมันมันหยังหรอกครับ
เอานะอันนี้สิจบ
ถือว่าให้พรตัว แต่ปูคูนแต่ขี้แล้วก็ยังเหมาะหัวให้อยู่
เป้าถึงว่า
แม่นอยู่บ่แม่ ยิงยิงบ่
เออ
ครับ
มาบอกเขาเด้อนางเด้อเอิ้นยายจอยมา
อุ้ยบ่ได้ครับหนาวปานนี้เนื้อนางเดือบ่ได้ดอกบุส่ง
โต
เนื้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือ
เออเออเอาล่ะบอก
ไปเอาละซ้ำนี่เอาหลายบ่ได้ <laughs> ครับพี่น้อง
เอาเอาแล้วแล้วขวดเกียดขวดเกียดเว้ยนี่บ่
ครับได้หยังเอานั่นครับพี่น้อง มอหิฮอเม็ด คันทีมงานนี่มา โอ้ย
อย่างนี้เข้า
เท่าบ่แม่ เท่าไหลแต่ว่าจักมันเท่าปลอมคือเท่าจริง ฮี ครับพี่น้อง เป็นเท่าบ่บ่แม่นนี่ แม่นอยู่ครับนี่
ปั้นเบิ้งปั้นเบิ้ง
คือได้แม่ โอ้บ่แม่นบ่แม่น
ปั้นมุนมุน
บ่ตอนนี้มันเหนีย พี่พี่ขั้นแม่นเท่านี่ อันไหนครับ นี่ก็แม่นอยู่แม่นี่ ครับเท่าเท่าขั้นแต่ว่าน้ำเสียบนยังดอกยัน นี่ ครับล่ะ พี่น้อง หากบไปเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเสียเท่าไปสู่อันนั้นลาบ นี่ครับล่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นตากินดอกเราจักน้ำมาแต่ทางไหนเนี่ย หมออยู่น้ำลงสาครับใช่ ครับน้ำเสียบนยังดอกพี่น้องยัน ข้าเพิ่นยาขายยาตกข้างเนี่ยกับบ่นั่น จะเป็นน้ำมาแต่บ้านไหนเนี่ย
มาจากน้องไห น้องไหเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้น
นี่ครับ โอ้ย โอ้ยไปไปไปหามันแซงมัน ขออยู่สิบเดือนกันจักสิได้พ่อหมกบ่ได้เด้ <laughs> อีหลีนะครับ นะครับเบิ่งน้ำบ่าวหนึ่งตะหมอบตอบขา อุ้ยมาใจเอาเถอะเนาะ เอาดันเอาดันเอาดันดันเอาคักเออไข่ไข่ไปนี้เขาวันนี้
นางทาส
สามตัว
ถึงตัวจะกลายเป็นไฟ
ครับมาหมองเก้าครับพี่น้องหมองมันเหมือนน่ะแต่ว่าเหมือนนี้จักสิเป็นยังไง
มื้อนี้ก็มาค่ะ
แต่ว่าถ้าแต่เก่าบ่พลาดดอก บ่มันก็บ่เมื่อ
ได้เวลาได้เวลาไปของพวกกันนุ่งนิ่งนิ่งบอก
นี่แม่นเดี๋ยวครับ
กลับบ้านเลยบ่
ว่าแต่ท้องที่หิวเนี่ยป้อมไว้อันหยัง
ขนาดท่านช่วงใช้ คนเขาใหญ่ยังบ่ไป
นอนตั้งสี่กับเป็นตะนี่ตัวนั้น
ครับ โยกให้เมียแล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านพาหมู่ไปว่าหม่องไหนมันสิมีไหล
ไปกันได้คือแต่ว่าบ่จักมองมัน
<laughs>
มันบ้านนอนบ่จัก
อีแม่พอแล้วพี่น้อง อู
อู้ออกแล้วแม่ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
้ อึด อึบอึบบาดมางามเนี่ย มาเด้อคนเลยครับ
หัวมัน บุ้ย
ครับหัวแหลกแข่งมันครับแต่ว่าบนห้องบาวดอก
หัวมันมึงกึ่งครับ
ถลอกนิดนึง
ของอีแม่ปาดงามครับหัวบางใหญ่หนึ่งพี่น้องละ
นี่นี่ติงมัน
หัวบางงามโอ
อัน้ที่แม่ว่าดึงขาดตุ๊บมันละ
ย ใหญ่ทำไหน ไหนทำอีแม่บางไข่ดิฮะ โอ้ยครับวาสนาโต <laughs> ครับฮะก็ถือว่าไข่ครับพี่น้องนี่ละ นานแม่ละพอ จักสิหัวทำใดพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเราสิแกสู่เบิ่ง
แกะ สู่เบิง
หมวยงามตัวนี้
โอ้ยงามอยู่ตัวนี้
งาน งามอยู่เนาะ
ป๊าดครับล่ะถือว่างามอยู่ครับ
สุดยอดอยู่ด้วยนี่
ไข่ก็
ต้องหาเรื่องเอิ้นไอ้ตัว
ไข่ก็หมูย่อบ้านเฮาอีดอกมีแต่ไม่ตอง
อืม ไปจองเออ
พี่น้อง ผมเห็นเห็นคักแล้วพี่น้องครับ
โอ้ยถอดกระหำอีหลี
โอ้ยแอง
นี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
งามอยู่เด้งามอยู่
งามอยู่ในหัวหนึ่งในหัวหนึ่ง
ป้าดสองติงพี่น้อง
งามอยู่พี่น้องงามอยู่
มาเด้อคนไหนเอาเอาเอาแบ่งข้าวเก่าๆมาปลูกกันแล้วนี่
โอ
ปลูกแค่ในบ้านห้นึ่งแค่บ้านเนี่ย เด่นจะสิบกิโล <laughs> จังพอเฮ้ย
ของข่อยเบิด
ใครเด้อเสา บ้าบ่อย บ่ไปต้มบ่ นี่ดิ ว้ายครับ เอ้ยแม่สิบ่มากลับ นิ้วบ้าวตัวบ่นี่ครับล่ะ ป๊าดสัตว์ประหลาดใต้ดินครับพี่น้อง
เป็นยังเลยนะ
เอ้ยครับพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งครับล่ะจะเอาวันที่ผมมาได้พอหัวครับโอ้ยเอาหน้ามาเป่าใครดิ
อืม
เอ้ย
อืม
ว้าครับมื้อนี้วาสนากาดำ
บ่
เฮ้ยหนูเมียหน่อยได้ทำอยู่บ่พี่น้องว่าเด้ว่าได้ข้านข้านผมอ้องไหวเอาไปบ้างครับเริ่มปากเริ่มเปล่าเขาเขาเขาว้าย ไปไปพี่น้องไป
เบิ่งปากบ้าวโตไปเบิ่งปากกันนะ
เอา เอาสู้อีกครับ ว่าบ่เป็นนะ
เออ
สายบูสู้ตาย สู้กระตายบ่สู้กระตายไป ครับพี่น้องมึง ครับบ่าวตัว
สับได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวนะ
เออครับอันนั้นเนี่ยมามุ้ยพี่น้อง
โอ้ ยหัวละโล
ปาน
โอ้ย
ครับพี่นาใหญ่คักเทศแล้วอะไรล่ะ
แต่ว่าแม่นอีหลี
บ่มันเจียมถึงแล้ว
เบิ่งครับ ครับเบิ่ง ทางบ่าวหนึ่งครับพี่น้อง มาสร้างหมันลังเทียเลย
เอาละ
โอ้ยมาเป็นแต่แองเลยก็ดี
โอ้
หมา
อุ
ยสิบ่ใครก็เบาห้นึงอยู่บ่
ย
โอ
โอ้ยสิบ่ใครก็เบาโตอ้ยู่บ่โอ้
เอาต่อยก่อนว้าพี่น้อง
งามอยู่
ที่ว่าไข่อยู่ครับพี่น้อง
พูนอุ
โอ้้ย
ย
ใหญ่
หัวนี่เป็นหัวตัดสินครับ
บ้า
ตัดสินว่า
ป้าดพี่น้อง
ซ้ำใดกับซ้ำนั่น
<laughs> บนพอเลย เอาตรงใจเย็นๆทนุถนอม
ยังไม่หอมด้วยว่าจี
หืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้อย่าเจาะ
จ้าหล่นบ่ใหญ่
เอา
อืม
โอ้
เฮ้ยใส่เราคือบ่เห็น
ซ้ำนั่นอีหลีหาบ่พอเลยคำหาบ่พอเลยเบาเออโต
<laughs>
เห็นบ่
มาหนึ่งพอพี่น้องมาลุ่นมึงให้เพิ่นบีใส่ให้สู้มึง โอ้ย ข้าวผู้เขาเล่ากาในขี้ดิน แกออกแอง ฟาดครับที่ว่าหัวงามอยู่ครับพี่น้อง
งามอยู่ครับพี่น้อง
ไข่โย ทำนี่ก็ดี นี่พี่น้องติงหนึ่ง อุ้ยครับลูกแอร์เพิ่นเด้อนี่พี่น้อง นี่ลูกแอร์นี่ลูกแอร์
ลูกแอ่
ครับ
โอ้มีหอลูกแอ่บ่นี่
พุ่นละ ทาเบิ่งมันแม่ปูนี่ ปาดพี่น้องอุ้ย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 ตื่นเนี่ยปาด อุ้ยพี่น้องเอ้ย
มาเดี๋ยวนี้
ใหญ่ใหญ่บาวบาอันนั้นเด้อบาว
เอาขึ้นมายังไงเด้อเห็นอยู่ไหม
บ่เป็นคนที่มักตัวคนเด้อนี่
บ่มันขึ้นมาแล้วนี่
ปาด อุ้ยโลนึงหมดแล้วพี่น้อง
ห้องกากากเอาขึ้นมา
ปาด
มาโต
ครับ
เห็นอยู่บ่ไม่ไหมได้อยู่มือข่อยนี่
โอ้ พี่น้อง
แม่นความเรา
ว้าว ว้าวว้าว พี่น้องนะ
ใส่
โอ้ย
ใส่
ปัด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 
แม่ทานมันอยู่เด้ง
ใส่ล่ะ
เฮ้ยดึงแล้วครับนี่โอ้ย
ใส่โซซีโซซีเอามาโซซี
โอ้ย คุณพี่น้อง ว้า
เฮ็ดอัญญะอยู่ปัน
นี่แหละครับอย่าว่างามคือคนขุดงามรอคือคนขุดนี่นี่ละนี่ละนี่ละ
คนเฮ็ดสังขะอยู่คน
เองหนึ่งคำ แต่ว่าให้มาลุ้นทั้งกัน ว่าหัวเพิ่นสิใหญ่บ่ แต่ว่าเป็นตะคือเนาะ
เปลี่ยนกัน หัวมันหรือเขี้ยขี้โกเลย
เคลียร์นึงก็ว่าบ่เป็นละ ตัวนี้บ่าวก็บ่แน่เด้อลุ้นนำกันพี่น้อง คันเป็นเคลียร์ขี้กัวก็ว่าบ่เป็นก็ถือว่า แม่นคักอยู่บ่ล่ะ
แมนแมน
เออเนี่ยโอ้ยเว้าให้ตกใจเบิด
อืม
แต่ว่าเป็นตัวใหญ่อยู่หัวนี่เป็นว่า อุ้ย
โอ้คืออยู่คืออยู่
อุ้ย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 ว่าเห็นแล้วนะ
เวียนไกลๆเออกวดเอา
วัด เปลี่ยนเปลี่ยนไว้ไกลเขามาสิได้กินมันบ่สับ
เมืองเนื้อมูลินไฟนั่นตอดห้ำเนี่ย
เออให้มันตอดรถ
เสริมความใหญ่เข้าไปอีกเด้อ
อ๋อถือว่าใครอยู่ดิ เนี่ยใครอยู่ดิ
ตั้งข้างพี่เขาที่ห้ำ
ถ้าอยากกินก็คือนังสู้กินดอก
เห็นใครอยู่นะ
เออ นี่สามฟังผีก่อน โอ้ หัวงามอยู่ตัวนี้
อุ้ยใส่ดอกใช่หรอปาด
ปีนขึ้นนั่นโอ้ ย
ปาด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 พี่พี่น้องกินพอแล้วพี่น้อง หัวแดกแหงมันหมดนี่
หัวแหลกแหกมาพี่น้อง
ว้ายปาด
งามอยู่ด้วยนี่แกกี่ดินออกก็งามนะเห็นบ่
แกไปกันนะ อุ้ยมันหัวใหญ่ใส่ดิน
นะ กูน่ะ
ปาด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  อุ้ยงามครับ
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ปาดได้ดินพอครับ
หัวนี่ไหม หัวใหญ่นี่
ไงแล้วไงแล้วครับ
มึงตั้งแต่ขวดโลดนี่
เบิ่ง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 
แบบใหญ่เลยไม่ใช่ธรรมดา
ว้าย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ใหญ่เลยละบ้าโบย
แบบใหญ่เลย
อืมใหญ่ดอกตะวันปัน
ไง
อุ้ยโลบ่จ้ะพี่น้อง
โอ้
ถ้ามองขี้ดินออกโลแท้เนาะ
ระวังระวังหัวสิบาท
ป๊าดพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ยงามอยู่นี่ว้าย
โอ้ยพี่เด้งามอยู่
อุ
โว้ย
โอ้้ย
ยพี่น้องนะ ป๊าด
ขึ้นตาสิ่งน้ำเขาเหรอพี่น้องโอ
โอ้้ยบาทได้ไหมบาทได้ไหม
โอ้
โอ้ย
ว้าย ว่าใหญ่ตะกอนนี่
ไข่
ไข่อันเนี้ย
โอ้ไข่
ครับ
พอได้หนึ่งอยู่พอได้หนึ่งอยู่บ่ตัว หนึ่งหัวครับหนึ่งหัว สองหัวครับ
ใช่เหรอไม่เฮียงหน่อยไปเลย
หน่อยลงไปนะ
โว้ยบ่ไหวเด้อพี่น้องโอ้ย
หน่อยลงหน่อยลง ที่ไปคือเกาเนี้ยทำหัวหน่อย
สิ่งนี้คือ เฮ้
ตุ้มหัวโอ้หัวนี่คล้ายขึ้น
โอ้ไข่อยู่ครับเห็นละ ลูกลูกพี่
โอ้วันทองแห้งไรว่ามันหัวหน่อยมันเขียดวันนี้มันก็เลยเห็นหัวหัวใหญ่เออ
ไข่อยู่ได้เนาะทำดีเนาะลูกพี่เพิ่นพี่น้อง
งามงาม
เอาให้มักตัวใดก็เรียกเอา
เอาหัวหน่อยเอาหัวหน่อยทีไว้นะหัวหน่อยนะ
มาประเทศหัวใหญ่ได้ชิม
เออแล้วแต่สัตว์
อ่ะ พี่น้องนี่นะนี่อู้ติ่งใหญ่เท่
โอ้แล้วครับจริงนี่จริงงามครับโอ
โอ้ยอันนี้ก็ติตกใส่หัว
้ย หนวดน้ำมันครับ อุ้ยเป็นตาหัวใหญ่แท้เบ้าโตหัวนี่
ติงใหญ่ดิ โอ้ยอย่าฝ่าว่าหัว
แบบใหญ่เลยสองติงสองติงเบ้าโต
ใส่
นั
โว้ย่
นโอ้นี่
โว้ยโว้ยไม่ดิน เฮ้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  ติงหนึ่ง
โอ้ย
สองติ
พี่ติงอ่อนแท้ละหำ
มาอ่อนอย่างนี้มันเห็นหัวเหรอ
ใจ
นี่ เฮ้ยเฮ้ยบุ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้
ครับพี่น้อง
โอ้
นะ
งามอยู่งามอยู่
โอ้ยงามอยู่เด้
อยู่
อุ้ยใครก็บ่ได้พุ่นละ บ่าวโตสับหัวมันบ่าวโตสับหัวมันจึก
แม่บอกซอยกัน
จึก
อารมณ์เก็บบาดิ
โอ้ย
อ่า
จับหัวมันละจนมูนอุยปุย
มันเออเออโอ้ยโปย ใช่ล่ะอุ้ยงามมันเนาะ ครับพี่น้องเกือบนี่ บาดครับบ่เห็นบ่จักว่าเพิ่นมีติงมันอยู่พี่ ครับพอสองติงครับใส่ไหนไป เอา ว้ายโอ้นี่
นี่ดิ
ครับพี่น้องสองติงนี่เอาเอาตัวนี้ก่อนอุ้ยบ่จักว่าเพิ่นสิขึ้นมาพี่น้อง
แต่ว่าจะถึงหัวนั่นด้วย
อือเออว่านั่น
อ๋อปอหนึ่ง
ไข่เด้โอ้ย
โอ้งามอยู่อุ้ยงามเลย
งามไม่ได้ปล่อยเนาะง่ายปล่อย
เห็นอยู่บ่
เออ
มันงามหนึ่ง เนาะ
ครับ
ครับนี่ครับนี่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  นี่ติงหนึ่ง เนาะ
โอ้ จริงครับครับ
ครับติงนี่
อ่อนอ่อน
อุ้ยสองคนมันแห่งปีเลยนี่ อันที่ว่าคนหมาแห่งปีนี่ <laughs> โอ้ย
อืมอืมอืม อืม นี่หัวบ่หำ
อืมต้อง
โอ้เอาละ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 
ต้องมี ปาดปาดพี่น้องเบิ่งครับครับปาดล่ะพี่ อุ้ยครับพี่พูด
สองนอโอ้สองอันหัว
ครับ ตอนนี้กำลัง คั่วหอยอยู่พี่น้อง
เอาไฟสมาจอกนี่
โอเคเห็นนี่บ่ ใช่ล่ะ เอียงมันคือ โอ้ครับคุณนะ สายบุก อีแม่ว่าเห็นผู้รอผู้งามบันนี้วันที่หาของกินบ่เป็น เบิ่งพุ่งกับรถอีแม่ หากินบ่เป็นบ่เป็น <laughs> เห็นนี่บ่ อ๋อแม่นนี่บ่ เข้า ลาออก ลาออกจากการหาหอย จับติ้งใหญ่ครับพี่น้อง ถ้าขั้นหัวที่ทำนี่ครับโอ้มีครับมีอยู่ ครับถือว่าไข่อยากทำนี่ก็ดี ถือว่าใส่ได้ครับโอ้หัวงามอยู่ครับ พี่น้องป๊าดนะ เอาครับเลยโอ้ยบาดจังไหนครับค่าหากใหม่ครับพี่น้องค่างาใหม่ทั้งถึง โอ้ มาเลยบาดตำ ครับนะ ครับนะงามดีครับพี่น้องบาดหัวงาม บาดครับอีแม่พ่อหัวเป็นไงหนึ่งครับพี่น้อง บาดครับ เลาะมาสามสิบโลเลย
อืม
ให้กับพ่อ
อืมอืมอืม
หัวงามครับอู้ยหัวงาม
มา
หัวงามนี่
อืม
บ่ได้ตัวเด้อนี่
อุ้ยนี่บ่าวดินบักไงนึงมาแม่บ่าวดินมาเอา
ครับเพราะว่าบ่าวโตบ่เป็นคนบ่มักตัวคนครับ
บ่าวตัวไปขุดหันบัดนี้
ว้าว
ไม่คิดได้แล้วครับ
อู้ยมันหัวใหญ่นี่
อ๋อ
ว้ายมุนอีหลี
หัวใหญ่ครับ
ฮักอยู่บ่แม่
บ่เสียมถึงที่น่ะ
คือ
อืมบ่เป็นหยัง
บาดครับ
ตัวไปขุดหันตัวแล้วแม่สิไปขุดอื
งามครับครับโอ้ยนะครับบาดครับหัวบักใหญ่
ม ได้น้ำมันก้อนมา
อีแม่พ่ออีกหัวหนึ่งครับหัวสองครับพี่น้อง ถ้าครับมื้อนี้ในหลายกูบ่าวตัวก็
จริงดีแท้
ไอ้ดินสองคนนี่วะ
โอ้ยก็จะขุดอยู่นั่น
โอ้ยแม่
อุ้ยหัวหัวงามแต่ว่า
ครับล่ะ อู
อันนี้มัน้
ยงามครับ
ดาดามเสียม
ครับย่อมแพ้ผู้เฒ่าแล้วครับมื้อนี้
น่ะ
มัน
สองติงคือติงเดียว
สองติ่ง
ไหว คือได้ครับมึง คันเป็นอันที่ เลิกๆเนี่ยนี่ ใครที่เขาเจ้ายังเดียวไปให้เนาะ
บางเทื่อเข้าเจ้าก็ให้เฮาคนซะบักเลิก
อืม
ว่าข้าน
ว้าย
ว่าแล้ว
สับแล้ว
ว้าเลิกอีดีเลิกจนสาบครับพี่น้อง <laughs>
ว่าแล้วอีแม่มัน
โอ้
บ่แม่น
บ่ใหญ่บ่
แล้วดักเสียมไปไว้ก่อน
หัวนี่ได้หัวสีครบหมูกับโลหนึ่งพี่น้อง
อืม
โอ้ยเลยบ่ได้ขายแต่บัดนี้
ตาตัง
ดักก่อนดักเสียมก่อนว่าเพิ่นสิพบผู้ใหญ่
ก็เจ้าว่าไม่ได้ขายบ่จักบ่กินจักเที่ย
แล้วสิ
<laughs> ครับเบิ่งแค่หัวเลยดอกว่าเด้อ หัวใหญ่อยู่เด้อ
บ่เพิ่นจะหัวเขาได้หนึ่งบ่
ถ้าพอได้หนึ่งตัว
ล่างใส่ตู้เย็นไว้เพิ่นพาได้หนึ่งอยู่
ดอกหัวใหญ่คือกันครับ
นี่สิแม่นดอกซับมันจะหัวเขาได้หนึ่ง
อืมกิน
ซับมาทั้งสาม
นั่นบาดโอ
โอ้
ย
งามอยู่เด้นั่นเนาะ
งามครับ
ครับ
ครับอีเมียเปลี่ยนมือแล้วครับ
ขนมจะกระต่ายข่อยนี่เอ้ย
แท็กซี่มันคือเมียแล้วคนมาวู้เนาะ
ก็โลดก็โลด
มาเบิ่งครับเปลี่ยนมือให้เบาหนึ่งครับหน่วยกาตายของเฮา
แม่นบ่บ่หนึ่ง มันหน่วยกาตายอยู่บ่
โอ้ย
บ่กล้าตายเด้อเอา
โอ้ยโอ้ยพลาคนบ่คือกันนั่น
ไม่เห็นบ่ล่ะ ไม่หน่อยแท้เบิดนะ
โอ้
เอาไปคิด
พลา พลาพลาครับพี่น้อง นี่ละพลาบ่คือพาเมตรนะ
คันผ่ามีดดิ
นี่คาถาเมตรก็ ไหนหนึ่งพลายาวเติบอุ้ยนั่นนี่นี่นี่เอาหนึ่ง
หัวน่ะก็ตัดทุ่ง
เอาน้องน้องสู้สู้สู้น้องน้องน้อง
อืมให้เบ้านั่นเราคนแล้วจังบ่เฮ็ดจ้ะ
น้องหนึ่งสู้สู้สู้ สู้น้องสู้
ว่ายายคิดสิเฝ้าคนเฝ้าถึง
ครับบ่าวตัวเป็นกองเสียน้องหนึ่งน้องหนึ่งสู้สู้
ขนมจะกระตายข่อยนี่เอ้ยนี่
เอาละเอา
กินมองหันละเด้
เอาละเอาทับละทับ <laughs>
เจ้าเสียให้เขาซับเจ้าเสียให้เขาเอาตู
อืมเดี๋ยวแต่ข้าเจ้าสิเฮ็ด
มันแมนบ่ล่ะมันคือลงลึกขนาดแท้
แม่นครับโอ้โอ้
ว้า
ยครับ
วหัวใหญ่แท้พี่น้อง
โอ้ยอีแม่มีแต่หัวแม่ปู
ลอก ลอกกินยางดีมาเนี่ย
โอ้ย ครับพี่น้องบ้านเขากำลัง ยับยายลงมือครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็บ่หมานครับวันนี้ครับ เพราะแต่ได้อยากได้กิน
ต้องนั่งสักก่อนมานั่งบ่ได้สิตกเข้าบ่ดี
ครับเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าจอบเบิ่งดาราอยู่พุ่น <laughs> ครับ เฮ้ยบาย
จอดรถกับบริโตนมันเนาะ
จอบเบิ่งดาราครับพี่น้อง ให้ก็มาหับอยู่สนามบิน
เพิ่นบ่คิดจักเฮ็ดเพิ่นอะไรเพิ่นน่ะ
ครับพักกันไว้เมื่อครับ
อยู่เขียวจะคือหัวงาม
อืมนั่นมันแก้วธรรมชาติบ้าน
โอ้ยครับพี่น้องฝืดหลายครับมื้อนี้ ได้บ่หลายคักปานไหนพอได้อยากได้กิน
ตรงตรง
สู่ผู้เฒ่าบ่ได้ครับอีเมียหัวแต่หัวใหญ่ๆ
ป้าว่าซั่นล่ะบ่เนาะ
จุมันขวดหูมันขวด
นี่มันมีบ่ล่ะแม่
เอาบูเข้าเงานั่น
บ่ แม่ว่าขวดหูเลยค่ะ
อือหุ่นมื้อนั้นผมขวดอยู่หุ่น มองหุ่นพอได้อยู่
มันเข้าบ่ล่ะเนี่ย
แม่นบายจับบาปั้นบ่มันเบ็ดน้ำเด้
มันแม่นอยู่แต่ว่ามันน้ำนี่สิบ่เป็นตากิน
ตาบ่เบ็ดน้ำนี่ค่ะ
สมัยแต่เด็กที่เอาอยู่อัน
มันรักษามันใครอยู่นำรักษา
น้ำพุ่น เงาอยู่น้ำบุญห้องอันพ่อใหญ่คิดนายดวง เงาบอกแง่งเจ้าอีก
โอ้ยครับมึงพี่น้องแดด แดดจ้าครับ
น้ำใสจริง
มันบ่ายสองหรอครับเนี่ย
ที่ใบก็
ครับ
พอดีละเฮาไปฮอดบ้านก็บ่ายสอง
ครับพอดีครับ
มันใช่โต
น่ะน้ำ
พากัน
เขาแล้ว
ลงได้
อย่างนี้ครับพี่น้อง
บ้านอื่นเขาเจ้ามาสอนเอาดิ
ใจ แม่นบันเฮาเรื่อง
จะเอาไปขาย
อันไหนครับ
เข้าเลยนะ
แมนอยู่แล้วมันหัน สื่อเขาก็บ่จักแรงหนำบ่อยากสื่อวันนี้กูมือ
คนเที่ยวคนไปคนอยู่คนเมื่อเนาะ
มันก็หลายหลายเนาะ
ว่าดีว่าว่าลูกชายที่เขาถึงมาหลาย
ครับไส้ก็ดีดีครับพี่น้องเขียดก็บ่ค่อยมีปีนี้แนวใดก็อึดไปเบิด ว่าว่าอึดแต่เขียดอึดหอนเงิน มันเป็นน้ำปีมันบ่ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผลงาน
คุณไม่จะพูดได้
ของบาวตัวก็ดินกันครับในซ้ำนี่ละ
เฮ้ยหัวมันหัวมันนี่
หัวมันเนี่ยงามโพดแต่มันบ่ค่อยเห็นครับนี่ครับของแม่นิดครับ จะได้หลายเตี๋ยวอยู่อู้นครับของอีแม่ที่อุ้ยครับ ของแม่จิตแล้วครับมีแต่หัวใหญ่ๆครับพี่น้องเห็นนะ ผ่านครับทั้งบาวบอยกับบ่าวหนึ่งกับโอ้ยครับงามครับ
ครับ
พวกเนี่ยไปขุดมันยังได้ได้หอดขนม <laughs> ครับบ่าวโตสิได้กลับแล้วครับพี่น้อง ครับบ่าวโตพร้อมไอ้ดินพร้อมบ่าวบอยก็สิได้กลับแล้วอีแม่ครับพี่ขัวเขียดจักสิเมื่อบ่เมื่อดอก
อืม เขาเชื่อก็ได้ตัว
ครับขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพ่ออีแม่ครับเอ้ยอ้ายชายยิ่งสู่คู่ทุกคนครับ บ่ว่าผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศทุกคู่ทุกคนครับ
พักยังไงไหม
ผักยางขมผักยางส้ม
เถกำลังแรงอึกแรงใจบ่าวโตครับฝากไว้นะครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับไอ้ดินห้อยดินหินสานครับบ่าวบอยแดนหินอีสานครับสาวเมฆอีสานพาลอกฝากให้อีพ่ออีแม่ของเฮากดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานแน่ครับพอมีแห้งเฮ็ดคลิปได้บ่ได้ก็สร้างขอแต่ว่าได้มาอย่างเดียวพ่อ
ครับ
แมน
ครับบ่มีหยังเบิ่งก็เบิ่งทายางเอาเด้อ <laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งลำๆรวยๆสุขุทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครั บ